ข่าวดีแชร์ได้
จิตอาสาร่วมกันวาดภาพบนกำแพง ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆที่ต้องแชร์ กิจกรรมจิตอาสาร่วมกันวาดภาพกำแพงทางเข้าชุมชน วัดศรีสุพรรณ บ้านวัวลาย อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ โดยกิจกรรมในครั้งนี้มีเด็กๆจากหลายโรงเรียนมารวมกันช่วยกันสร้างสีสันให้กับชุมชน ผ่านกำแพงทางเข้าวัดศรีสุพรรณและชุมชนวัวลายด้านใน น้ำใจเล็กๆน้อยๆ
อาสาศิลปะวาดภาพบนกำแพงวัดศรีสุพรรณวัวลายกันมาวาดรูปคนยงคนใหญ่ก็มีเปิ้นบ่ขึ้นรูปทาสงทาสีวาดกันงามงามขนาดเลยสุพรรณวาดก็แล้วละสูใครได้เตียวมาแถววัวลายเนาะวัดศรีสุพรรณนี่นะสู่เขาก็มาถ่ายรูปกันเนอเพราะความร่วมใจร่วมมือของผู้คนผลงานออกมาดีขนาดเปาะจบ
แต่ภาพที่ออกมายิ่งใหญ่มหาศาล ความดีสร้างที่ไหนก็สร้างได้ นี่ละสังคมดี คนดีมีน้ำใจ